ขอความสวัสดีจงมีกับลูกศิษย์ของญาติทั้งหมดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นวันที่ ย่าต้องงดที่จะไปสอนที่วัดเก่า เพราะมันมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ได้ไปเปิดที่ โรงแรมรัตนะ คือคุณนากับคุณธีรวัฒน์เจ้าของโรงแรมรัตนชนเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนชื่อโรงแรมรัตนะก็เปลี่ยนเป็นรัตนชนนะคะ เขามีจิตศรัทธา ได้เปิดโรงแรมไม่คิดค่าห้องประชุมไม่คิดค่า ที่พักของพวกอาจารย์ที่ไปสอน นะคะ แล้วก็ เอ่อมีอาหารกลางวัน ให้กับผู้ที่มาเรียนด้วย นะคะ ตอนนี้ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่เมืองชลเนี่ย ถ้าจะพักเขาก็คิดห้องละ พันห้า นอนสองคนก็คนละเจ็ดร้อย ห้าสิบนะคะ แล้วก็มีอาหารเช้า กลางวันก็ยังเลี้ยงฟรี ตอนเย็นก็จะอาจจะกินข้าวต้มที่โรงโรงแรมหรือว่าจะออกไปหากินแถวนั้น เพราะมันหาสะดวกค่ะ นะคะ หาไม่ยากไปทางสนมสุขุมวิทเนี่ย พอเข้าเมืองชล เลยสี่แยก ตรงนั้นเขาเรียกสี่แยกเฉลิมไทยเก่า ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปพนัสแต่เราตรงไปก่อนค่ะ ดูบนถนนสุขุมวิทนะคะ มันจะเลยแบงก์กรุงเทพไปก็จะเห็นทางซ้ายมือ เลี้ยวเข้าไปมีที่จอดรถนะคะ ก็ เปิดสามวัน วันที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม กรกฎาเนี่ยค่ะ ย่าก็คิดว่าคนเมืองชลใกล้ๆก็จะได้ไปเรียนกัน วิชานี้ ย่ารับรองนะคะ ย่าสอนมา ยี่สิบ กว่าปี ก็ทุกคนที่ทำอยู่ รายงานว่ายังแข็งแรง ถ้าทำออกกำลังอะไรต่ออะไร แล้วตัวย่าก็ไม่ได้ติดโควิดอะไรกับเขา ทั้งๆที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียว ก็ดูแลรักษาขณะที่ งอกแงกงอกแงกนี่ก็ยังไม่ได้ทิ้งเรื่องโยคะ นะคะ แต่วันแรกเนี่ย วันที่หนึ่งเนี่ย ย่าอยากจะให้ไปลงทะเบียนเร็วหน่อย ก็สมัครจากที่ เฟซบุ๊ก เนี่ยค่ะ เขาออกข่าวไปว่าให้โทรศัพท์หาคุณสมบัติ เป็น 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 เจ้าหน้าที่ที่ เป็น เป็นกรรมการอยู่ในสมาคมของเรา ค่ะ ก็ ให้เปิดดูนะคะ จริงๆแล้วเรื่องบัตรประชาชนเนี่ย ตอนนี้ย่าคิดว่าไม่จำเป็นละค่ะ ไม่ต้องให้มาก็ได้ เพราะมันมีมิจฉาชีพ เห็นสมบัติเล่าว่ามีตำรวจโรงพักไหนก็ไม่รู้ อ้างขึ้นมา ว่า คุณเอาบัตรประชาชนของคุณเนี่ย เลขที่เท่านี้เท่านี้ ไปเปิดแบงก์มีปัญหา ขู่ไปขู่มา พอเรารู้ทันมันก็เลยด่าส่งเลย เวลานี้คนขาดศีลธรรมกันเยอะนะคะ ทุกคนเนี่ยถกฉวยโอกาส เพราะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันคับขันมันมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา ลูกศิษย์ของญาติทุกทุกคนต้องตั้งสติค่ะ ตั้งสติสัมปชัญญะนะคะ ถ้าเราบริสุทธิ์สักอย่าง เรามีหิริโอตตัปปะ เราไม่อาจ เราเราไม่กล้าทำบาป ก็จะอยู่รอดปลอดภัย เราเชื่อเถอะค่ะ พ้นภัยครั้งนี้แล้ว ประเทศไทยก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ต้องห่วง ขอให้สวดมนต์ ย่าอยากจะวิงวอนทุกวัดนะคะ ตอนเย็นเนี่ย ลงโบสถ์กันแล้วก็สวดมนต์กันทุกวัด บางวัดนี่ไม่ได้ลงโบสถ์กันเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่ความสามัคคีของสงฆ์เวลานี้ก็แตกแยกเท่าที่เห็น แล้วก็มีแต่เรื่องที่ทำให้ศาสนาเราเสื่อม มันพวกหนูก็ละแวกข้างเคียงก็ดูแลวัดของตัวเองดูด้วยว่าประพฤติปฏิบัติกันอย่างไรนะคะ ด้าก็บอกข่าวมาแค่นี้ ตอนนี้ก็จะต้องต่อที่ยากค้นพบนี่ก็จะคงมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอความให้สวัสดีจงมีกับลูกศิษย์ญาติทุกคนค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ